ดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาที่กินหมูกระทะที่ระยองนะน้องเนี่ย
วันนี้นะคะ เรามาเลี้ยง พี่ๆพนักงานใช่ไหมคะ กินหมูกระทะนะคะ
ใช่
อ๋อ ที่ร้านอะไรคะ อิ่มชัวร์บุฟเฟ่ ไปกินหมูกระทะได้เลยค่ะ แทนแทนไปเลยค่ะ ดูก่อนมีอะไร อย่ากินดิบนะ ของเยอะไหมดูเลย วันนี้มีชูชิด้วย นี่อาหารว่าง ตรงนี้หอย เหมาร้านวันนี้เหมาร้านเนี่ย ฮะ วันนี้กินแถวระยองนะคะหยิบเอาหยิบเอาวันนี้ร้านเราคุมร้านไม่ใช่เราเหมาร้านนะเหมาร้านเหมาร้าน เหมาร้านค่ะ เหมาร้านนะคะวันนี้เอาเลย พี่ดังจิเหมาร้านค่ะพี่จิเหมา
ใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใคร
ชัวร์บุฟเฟ่ สาขา 2นะคะ
ผมมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งของหัวใจมีคุณใจใจสักครั้งผมจะไม่ทำให้เสียใจ
มีแต่เสือหิวนะคะมา บอกทั้งหมูกระทะแล้วก็อะไรเนี่ย ปิ้งย่าง <laughs> หาที่ลงยัง หาที่ลง โอ้กี่คนนะคะวันนี้เหมาร้านเลยนะคะ เยอะมากดูแต่ละคนนะคะมาเพื่อกิน หอยแมงภู่ ดูนะคะดูดู ดู ดูดูค่ะดู โอ้ ดูนะคะ อ้าว ลุยกันเลยค่ะลุย
เราบอลลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม
โอ้อันนี้น่ากินมากค่ะ
มองจนเพลินไปก็น่าลอยตามหากใจเรามันพร้อมกันอย่างกับลูกบอลลูนเติมคอยเติมให้ความรักเราของตามมาเถิดเติมรักให้เต็ม
ดูกุ้งนะคะ อันนี้เผากุ้งอย่างเดียว อ้าวคนเนี้ยกินไม่หยุดเลย
หัวใจเราให้พองใหญ่
อ้าวยิ่งของวันนี้เอาโอ้โห
เต็มหัวใจยาว
จะแย่งหมูกันนะ หอยกัน แย่งหอยกันนะคะ
รักจนอิ่มจนล้นจนป่อง สุขรักจนเบ่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้น
น่ากินไหมคะ น่ากินไหม
อยากให้เธอมาเติมมาแต่งมาสนใจกัน คอยดูแลมาทำให้โลกงามตา
ดูคนนี้กินไม่หยุดเลยค่ะ
แบ่งปันกำลังใจรัก
เสือหิวนะคะ วันนี้เสือหิว
เป็นพลังให้เราทุกช่วงเวลา
กระทะนะคะ
มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่
คนหิวหิวโอ้โห
ง เติมหัวใจเราให้พองใหญ่เต็มหัวใจอย่างบอลลู
โอ้โหดูหมูค่ะ เดือดเดือดแล้วค่ะ อันนี้กี่ชั้นเนี่ย
มาเติมรักจนอิ่มจน
หมูสามชั้นนะคะ
ปีนไปปีนมา
วันนี้สมาชิกเราครบนะคะ เต็มทีมเลย แซ่บปะ
กี่คำก็ยังเหมือนเดิมครับ
ฮะแซ่บปะ
ตลาดนี้ตลาดนี้
อิ่มกันยังอิ่มกันยัง อ้าวใครจ่ายที่นี่ใครจ่าย ว้าย อิ่มแล้ว เหลือแต่เตาค่ะ เหลือแต่เตา อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็กลับบ้านกัน กลับบ้านกันเร็ว มา มากลับบ้านกันอ่ะมา
คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ อิ่มมากมากเลยค่ะ ตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย